นี่แล้วพี่จะพาผมไปดูตัวไหนอีกอะ
แคมันดู
แคมแมนดู
สการ์ดมันดู
มันเป็น อาหรับป่ะอินเดีย
ก็ไม่รู้มาจากไหนกัน
มันเป็นม้า
ฮะ
เป็นม้า
พันบูลด็อกป่ะ
หมาไม่ใช่หมา
อ๋อเหรอไม่ใช่โรตไวเลอร์นะ
รอตไวเลอร์นั่นอยู่โคราชอ่ะ ตัวที่สอง สกัดมันดู
แกมันดู
ว่ามีลูกอยู่ชั้นหนึ่งแล้วนี่ มีลูกถึงชั้นหนึ่งแล้วแต่ลูกยังออกมาไม่เยอะนะ
โหคอนโดนี่ตั้ง50 ชั้นชั้นหนึ่งขาดทองคำเหรอ
โอ้ย ออกไปน้อยแต่คุณภาพเยี่ยม ไอ้ลูกออกมาวิ่ง 2-3 ตัวอยู่ชั้นหนึ่งก็2 ตัวละ
ครับ
อย่างนี้
โกไลออนกับสายบุรี สีเหลือง
ไอ้ตัวนี้ป่ะที่บอกว่ากัด
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่
อย่างนี้เขาเรียกสีอะไร
สีเหลือง
สีเหลืองผู้เหลือง
เหลืองนี่
ตัวเล็กนะก็
นักสู้
นักสู้ตัวใหญ่ไข่โต
ปกนะ
โปกหนา
ไอ้ตัวนี้ทับ เยอะไหมกี่ตัวละ
นี่ก็40ตัวน่าจะได้แล้ว40 ตัว
ตัวนี้ก็ได้เยอะแล้วนะเยอะกว่าตัวนั้นนะ
เยอะโอ้40 ตัว
40 ตัว
ไอ้ที่โชว์ฟอร์มล่าสุดนี่มี
ก็มีโกเลออนกับสายโกเลออนตอนนี้ฟอร์มเด่นมาก
โกไลออน กับ
น่าจะมีอนาคตวิ่งถึงวิ่งถ้วยดาร์บี้ได้เลย
อะไร
ก็มีตัวหนึ่งฟ้าเป็นหนึ่งเลย
กับสายบุรี
ฟ้าเป็นหนึ่งก็ ฟ้าเป็นหนึ่งอีกตัวมันยังอยู่ยังไม่โชว์ฝีเท้า
กระโปงยังนะ
Okay. Yeah.
ดูครับ
นิสัยเขาเป็นยังไง
ขายดีครับ
เลี้ยงง่าย
เลี้ยงง่ายเชื่อง
ครับ
เวลาจูงออกนอกคอกนี่เป็นไง
ก็ไม่มีอะไรครับเดินสบายครับ
นึกว่าออกคอกปุ๊บ หีเลย ป่ะ
Okay.
พอเข้าว่าเดือนธรรมดาปกติไม่มีอะไรครับ
Yeah.
แล้ว
ไม่ยกไม่อะไรครับ
คือช่วงนี้คือรุ่นนี้เป็นม้าเหมือนม้าใหม่พ่อม้าใหม่อ่ะ คือพ่อม้าดาวรุ่งตอนนี้ถือว่าพ่อม้าดาวรุ่ง
ตัวนี้เหรอ
เริ่มด้วย แทบทุกตัว
แทบทุกตัวเลย
ในฟาร์มสว่างใจ คือต้องเริ่มทยอยออกกันแล้ว
ครับ
พี่พาเดินให้หน่อยได้ไหม
เดินยาวนิด
อยากเห็นเขาเดินอยากเห็นเขาเดิน
คือต้อง
เดินยาวหน่อยเดินวนยาวนิดนึง
ดูแลเขาเอ้ยเขาไม่ได้ขายครับ
พี่กินเวลาเดินนี่สอดขาเป็นไงบ้างปึ๊บ
ก็สอดลึกดี
นะผมว่าลึกนะลึกกว่าตัวเมื่อกี้
เดินตัวเอวอ่อนไหม
อ่อนสู้ตัวนั้นไม่ได้เมื่อกี้อ่อนกว่านะ
อะไรอ่อน
เอว
อ๋อ
เอวพี่เอวดีอยู่แล้วผมรู้แต่ม้าเนี่ยมันดีกว่า
มามันแน่นอน
เนี่ยดูเขาเดินดิ
แต่เสียใจด้วยนะคุณแดนไทย
โดนหลอกอีกแล้ว
คุ ณอดเห็นม้าขยโยก กับม้าขยเยง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวตอนเย็นไปปะล่ะ
สายเดินยาวๆไม่ใช่ได้ ที่นี่นอกจากม้าเยอะแล้วอะไรเยอะครับคุณแดนไทย
ที่นี่เหรอ เบิร์ด
เบิร์ดนี่อะไรนก
อย่าเอาหมูเขียวมานะ
อ้าว
โดนยิงแน่ หมูเขียวฮะไอยหมูเขียวห้ามเข้า
ห้ามเข้าแต่กิมอ่ะ
กินเข้าได้
โอ้ยขอบคุณมาก
กินไม่กินหมูกินไม่กินหมู
ถูกต้อง
แต่ผมกิน
พอกินเป็นไร
นะ พี่กิมเวลาดูอย่างนี้เขาเรียกเดินเดินเดินโชว์นี่พี่ว่าเป็นยังไงบ้าง
เขาก็สรีระเขาดีแต่เหมือนดูว่าทรงเขาดู หลัง
อืม
ถ้าคือว่าหลังเขาแอนจะแอนแต่แอนไม่มากแต่คือแอนน่ะตะหนกสูง
อืม อ่าฮะ
แต่การวิ่งจริงๆมันก็
มันไม่เกี่ยวใช่ไหม
มีเป็นบางส่วน
อืมแต่ก้นหนานะก้นนี่โอ้โห
มันก็เกี่ยว ใช่ ท้ายดีหน้าอกโยช่วงยาว ช่วงนี้ต้องโกไลออนไว้ก่อน
อย่างโกไลออนพี่ว่าเขาวิ่งเป็นยังไง
โอ้วิ่งแข็งแรงเป็นม้าออกเป็นเหมือนม้านักกล้ามคนละทรงกับพ่อเลย
วิ่งแข็งแรงตีนหนักป่ะ
แข็งแรงมาก
ตีนหนักตีนเบา
ดินเบา
โอ้
ม้ากำลังเขามีกำลัง
มันต้นหรือปลายไม่รู้
มันมีต้นมีไร่
โอ้โห
แต่ตัวสายบุรีเป็นม้าต้น
อือฮึแล้วโกอ่ะ
ฟ้าเป็นหนึ่งก็เป็นม้าต้น ที่สามตัวที่ออกมาวิ่งโชว์
อ่าฮะ อ่าฮะ
แต่ฟ้าเป็นหนึ่งยังไม่ทำผลงานที่เด่นชัดแต่โกไลออนกับสายบุรีเยี่ยมแล้ว
อืม โอ้โห
ถึงชั้นหนึ่งแล้ว
อือฮึ
แค่โชว์แค่สามตัวเองยังมีอีกเยอะยังคุณภาพมีเยอะ
อือฮึอือฮึ
เพราะแม่อยู่ที่แม่ม้าเราด้วย แม่ม้าเราดีๆเยอะ
อือฮึ
ขึ้นชื่อทั้งนั้นเลย
ที่นี่แม่ม้าที่มันได้ลูกออกมาแบบเทพๆหน่อยอ่ะ
เทพ
เออ
เอานะ รวยแล้วรวยอีก
หรือแล้วอีก
นาตาชา
นาตาชา
เอาแค่สองตัวนี้กันเหลือเฟือแล้วเดซิเดนโกนแม่ม้ายังอยู่ไหมเดซิเดนโกน
ไอ้นาตาชานี่มัน
ตายเลยไหม
ลูกที่ขึ้นชื่อ
ลูกเดซิเดนโกนนี่มาไอ้แชมป์ถ้วยนะ
เหรอ
ไลออฟสปีด
ไม่ใช่แล้วโก
แล้วโก
แล้วโกนน่ะแหละแล้วโกน แล้วโกนไอ้ตัวแดงอ่ะ สคาตมันดู ตัวที่สองแล้วที่เราดู
ลักษณะเขาเป็นยังไงนะ
ผู้เหลือง
ผู้เหลือง
ช่วงยาว
ทรงยาวก้นใหญ่
อาจจะมีหลังแอนนิดนึงก้นท้ายใหญ่มาก เดินสอดขาลึกสวย
อือฮึลูกเขา
ลูกเขาอยู่ชั้นหนึ่งมาสองตัวแล้ว โกเลออนสายบุรี
จัดไป
ย่ำอีกตัวรอทำผลงานอยู่ฟ้าเป็นหนึ่ง
เยี่ยมเลย
ติดตามให้ดีติดตามให้ดีตัวนี้อยู่ชั้น7ติดตามให้ดี ตัวต่อมาที่เราจะมาดูนะครับอาร์กี้
อ่ะพี่เดี๋ยวตามไปดู
ตามไปดูกันนะครับตามเข้าไปครับเดี๋ยวให้เอาม้าออกมาดูให้ดูครับไปตามกัน
แต่ว่าเดินไกลเดินใกล้ก็เดี๋ยว
เดี๋ยวจะดูกัน
ดูกัน
เดี๋ยวจะดูกันเดี๋ยวดูกัน
ไป
ไงงับแล้วใช่ไหม
ชอบกะเวลากะที่ไม่เอาปล่อย
ชอบกายไหม
โอ้ใช้ผ้าล่อเลยเหรอ
ให้กัดผ้าก่อน
ซาดิสนี่ โอ้โห
พี่มึนนะ มึนนะเนี่ย มึนไหม มึนด้วยเกด้วย แม่งเอาใจยากด้วย
ไปเดินไปร่มไม้ไหม
เอาดิได้ ให้เดินไปก่อนที่เหยียบเชือกฉลาดจริงๆเลยนี่แม่งฉลาดนะเนี่ยดูดิถ่ายดิมันฉลาดไม่ฉลาดมันเหยียบเชือกไม่ให้นั่น
เดี๋ยวผมจะเดินไปร่มไม้ทางโน้นนะ
ให้งับผ้า ดูมันดิแม่งฉลาดไหม มันรู้ว่าดึงเยอะไหม
อือหืออือหือ
อ่ะมาเอามาให้พี่เดิน แตงกายเข้ามุมนี้มาเข้าไปเลยก็ทยอยไปอยู่ ตามที่ต่างๆแล้ว ก็เยอะแล้ว
ก็มีบ้างแล้วครับหลายตัวแล้วครับ
ครับ เลี้ยงง่ายไหม
ตอนนี้มันก็เลี้ยงง่ายแต่มันชอบกัด
ชอบกัด
ครับชอบกัดเล่นครับ
เกนิดหน่อย
ครับ
เหมือนยังวัยรุ่นอยู่อะ ยังห้าวอยู่
มันแค่ซนหรือเปล่า
มันเล่น ชอบเล่น
พอกัดแล้วดึงมันก็ออก
คือชอบเล่นว่างั้นอ่ะ
น่าชอบกัดมันฉลาดนะเนี่ยมันฉลาดนะเนี่ย ฉลาดนะมันกัดเชือกเหยียบไอ้นี่ได้อะ กี้ อากิ สีเขียวผู้เขียว หน้าลาด ขาหลังด่าง ซ้ายด่างเยอะหน่อยถึงตะตุ่มแล้วข้างขวาลายกรีบ
อย่างนี้เข้าลักษณะมาแสนรู้ป่ะ
มันจะกัดเด็ก
ก็มาแสนรู้อ่ะ กัด หน่วยก้านเยี่ยม
ลูกมันเป็นไงบ้างพี่
ลูกมันตัวนี้เพิ่งโชว์ได้ตัวเดียวยังอยู่ชั้นไม่สูงโกลเด้นฮอต เหมือนต้องรออีกนิดนึงปรับปรุงแก้ไขอีกนิดนึง กี้
จูงให้ยากหน่อยนะครับสบายครับ
จูงเดินนี่แหละ กี้มา โอ้เดินไม่ดีไม่ต้องเดินแล้วพอ อ๋อยังเจ็บอยู่นี่มันเจ็บไหล่แล้วเจ็บเลย เล็บบอกเล็บไม่ดี เป็นไงหน่วยก้านสรีระดูแดนไทยคุณแทนไทยชอบไหมครับ ก็ดู สามม้า ก็แตกต่างคนละทรงนะพ่อม้
อือฮึ
าดาวรุ่งชั่วโมงนี้คือพ่อม้าดาวรุ่ง
ตัวนี้ใช่ไหม
พ่อม้าดาวรุ่ง ทุกแทบทุกตัว
คือสามตัวที่ดูมานี่ character ต่างอะไรนะ
ต่างคน
คนละทรง
ละแบบคนละทรง
อืม เอาแค่ทรง
ใช่
หุ่นบุคลิก
อย่าง
คนละเรื่องเลยนะ
Excessive Barb ก็ยังไม่แน่ใจว่าต้นหรือปลาย
อ่าฮะ
อย่างสแกมดูนี่ต้นแน่นอน
ต้นแน่นอน
อันกี้นี่ทรงก็ออกจากหน้าต้นน่าจะต้น
อืม
ชั่วโมงนี้น่าจะเป็น ฟาร์มที่มีพ่อม้ามากที่สุดในประเทศไทย
ปกติมีห้านะ
ใช่
อีกตัว
ปลดระวางไปหนึ่งอินเคสปลดไปแล้วอินเคสปลดไปแล้วใช่ไหม อินเคสปลดระวางไปแล้วใช่ไหมไออินเคสเราปลดระวางไปแล้ว
ครับ
นี่คือตัวที่สามที่เรามาดูกัน เอากี้
พี่ดูแล้วเป็นไงตัวนี้ ผมว่ามัน
มันดูมัน
คือมันกระทัดรัดนะ
กระทัดรัดมันนักกล้าม
เออมันกระทัดรัดคือมันจะแบบน่าจะพลิ้วอ่ะ
ใช่คือ
คือแบบ คล่องแคล่วอ่ะนะ
น่าจะออกสไตล์ต้น
เออหุ่นเหมือนเขาเรียกหุ่นกังฟู
sprinter มา sprinter
ตัวเล็กนี่พลิ้วนะอย่างนี้นะ
ใช่
คือหุ่นเขาแบบ เหมือนอะไรอ่ะเหมือน รูปหล่อสำอางอ่ะถ้านักกล้ามกับผมยาวนะ
ใช่ ใช่
อะไรประมาณนี้
คือเท่อะ
เออเท่
เท่ ถ้าเป็นคนก็หล่อมันหล่อมันหล่อ
เป็นไงซน
โซนโซนโซนเล่นน่ะ
คือ เออคือแสนรู้โอ้ย
ดูเล่นไม่เกนะแต่เล่นดูรู้ว่าเล่น แต่
ขี้เล่น
ละชอบกัด
เออพี่แล้วลูกมันเป็นไงบ้าง เวลาเราฝึกเราซ้อม
ก็วิ่งดีครับ
ฝึกง่ายไหม
ง่ายครับ
มีโซนเหมือนพ่อมันไหม
ก็ไม่การแม่หลายรอลูกครับ
แต่
อืม
มันก็อยู่ที่ตอนที่เราฝึกลูกม้ามาด้วย
อืม
อยู่ที่เราอนุบาลมาทีแรกตั้งแต่ทีแรก
ครับ ฝึกง่ายนะลูกฝึกง่ายนะ
ต้นแน่นอนตัวนี้
ตัวผู้ตัวเมีย ตัวไหนฝึกยากหรือว่าเหมือนกันเลย
เหมือนกันเลยครับ
โอ้โห เอาไปก็สบายโก
สบายนี่ชอบกัด
คือมันเป็นนิสัยของพ่อมันน่ะมันคงไม่ตกทอดถึงลูกอะนะ เดินเข้าเลยครับ คนป่วยคนป่วย ดูก้นมันนิดเลยนะ
โอ้โหท้ายเลยไง อย่างนี้เรียกว่าบะลังกา
อืม
เราจะตามไปดูลูกอันกี้ด้วย
แองกี้
ลูกสกัดมาดู
เป็นไงบ้าง
Excessive Bar
พี่คาดหวังไง
เขาต้องดูหุ่นให้ถ่ายเลือดถ่ายลูกมาเป็นยังไงไม่
สักพักเราไป
ต้องเราสักพักเราไปดูทีละตัวเลย
นะ ใจร้อน
ใจร้อนอย่าพึ่งใจร้อนอย่าพึ่งยังมีอีกยังเหลืออีก ทีเดียวยังเหลืออีกตัวหนึ่งพอมายังเหลืออีกตัวดาวลูกยังเหลืออีกตัวหนึ่ง
โอเค อดจะรอสักแป๊บไปดูอีกตัวเดียวกันนะ
ดูอีกตัวดีกว่า
อ้าวไปไปไป
ไป